สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสองอีกครั้งนะคะ ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองนะคะ วันนี้สองพามาชมรถสวยๆหนึ่งคันนะคะ จะเป็น Toyota Yaris ATIV 1.2 e Auto คันนี้นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาเพียง 288,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อน 84 งวดจะอยู่ 5,490 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำด้านนะคะคันนี้ตัดกับโลโก้โตโยต้าด้านหน้าเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 นะคะ ยางดันลอปนะคะ สวยๆจากโรงงานเลยค่ะคันนี้ ใหม่กิฟแล้วก็กระจกข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ที่จับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่นะคะกระจกบานพับนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถปรับ เสียงรับโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ ควบคุมเสียงได้เลย แล้วก็ไมล์นะคะจะอยู่ที่ 136,000 นะคะคันนี้ ส่วนวิทยุนะคะก็สามารถรองรับ FM AM MP3 มีบลูทูธเชื่อมต่อได้นะคะ มีช่อง AUX USB ได้เลย แล้วก็จะเป็น Air Digital นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ภายในนะคะก็จะเน้นโทนสีดำนะคะ เบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ สะอาดมาก ใหม่กิฟเลยค่ะคันนี้ สวยๆ เอาไปใช้ได้ยาวๆเลย แล้วก็ ยาริสรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน นี่ ห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายเหมือนกัน สวยๆเลยค่ะคันนี้เอาไปใช้ยาวๆเลยนะคะคล่องตัวในการแบบ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมี ไฟสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมา ให้นะคะ เดี๋ยวเราดูห้องสัมภาระด้านในนะคะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถใส่กระเป๋าใส่สัมภาระได้ 2-3 ใบเลย กว้างมากๆนะคะ มาพร้อมกับนี่ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างครบมากๆเลยค่ะ น้ำมันนะคะก็สามารถเติมแก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ราคาพิเศษไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ อย่าตัดสินใจนานนะคะ รีบเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อ 2 ได้เลยค่ะ ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมือง 0993635997 เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูรถกับ 2 ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ